สวัสดีครับพบกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญกษาปณ์10 บาท2สีอีกเช่นเคย โดยเหรียญที่ระลึกที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับคือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบนะครับในวันที่ 12 สิงหาคม 2547 นะครับ โดยส่วนผสมของนะครับเหรียญ10 บาท2สีนี้นะครับคือ โลหะนะครับสีขาวคือวงนอกสุดเลยเนี่ย75%เป็นทองแดงนะครับแล้วก็นิกเกิลอีก 25% โลหะสีทองวงในนะครับประกอบไปด้วย ทองแดง92%เลยอลูมิเนียม6% และนิกเกิล2%เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับ26 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 8.5 กรัมและหนักของเหรียญกลม วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับวันที่ประกาศออกใช้ 15 กรกฎาคม 2547 เป็นเหรียญชนิดราคาตามหน้าเหรียญคือ 10 บาท นะครับจำนวนที่ผลิต 6 ล้านเหรียญนะครับที่มาคือขอขอบคุณที่มาจากกรมธนารักษ์มาณที่นี้ด้วย นะครับ ใครที่ชื่นชอบ สะสมเหรียญนะครับก็พลาดไม่ได้ที่จะลอง หาเหรียญมา สะสมดูนะครับ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ไม่คง ขอจบเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับเหรียญนี้ไว้ณที่นี้ ขอบคุณมากครับและอย่าลืมติดตามชมนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรนั้นติดตามชมนะครับ